ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທັງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ໃສກໍແລ້ວແຕ່ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ บ่าวสอนไช ชาแนล ເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວສອນໄຊກໍຂໍອະນຸຍາດນຳຊ່ອງບ່າວເດດນະຄອນພະນົມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບ່າວສອນໄຊກໍຊິໄດ້ນຳເອົາຂໍ້ມູນບາງຊ່ວງບາງຕອນຈາກຊ່ອງເພິ່ນມາໃຫ້ FC ບ່າວສອນໄຊໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ ຂອງນ້ອງຟ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ຮັກຕ່າງໄວ ບ່າວສຸລິນພີ່ນ້ອງ ຈາກໜຸ່ມໄທ ມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງຟ້າເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາ ໄປເບິ່ງໄປຊົມຄລິບນ້ອງພ້ອມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ຍືນເດີ ຄັນຊິເປັນຫຼານເຂີຍກໍມາເປັນ ລູກເຕົ້າບໍ່ຕີທຸກຍາກ.
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาเที่ยวหาแม่นะครับ
แม่น้องฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วอ้ายสุรินทร์เพิ่นมานะครับ เพื่อเพิ่น
อย่างที่แม่บอกว่าถ้าเกิดถูกใจลูกก็ให้มาคุยกัน ก็นี่ก็เลยถือโอกาสจะมาทาบทาม
ครับ
คุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ ว่าจะขอน้องฟ้านะครับไปดูแลอะไรเงี้ยครับ
อยากมาขอหมั้นก่อน อย่างเฮาคุยกันแหละเนาะ ผ่านโทรศัพท์เนาะ ว่าให้มาคุยกับแม่นะครับผม กับพ่อเพิ่น แม่ เจ้าคืออูดควันข่อยแท้นี่นะ
ก็เลยอันนั้นดัง
เพิ่นจุดขยะพี่น้องเอ้ย นะครับผม ควันฟืนควันไฟตอนยามแลงๆ เนาะ แต่งอยู่แต่งกินกับควันแบบนี้แหละ บ้านนอกบ้านนา
โอ้
พี่สุรินทร์พูดอะไรหน่อยไหม
ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ดี เออ
แม่เด้ เว้าแนวใดแม่นะ
หมู
พ่ออยู่ด้วยไหมครับวันนี้
พ่อไปอันนั้น ไปเอาไม้
อ๋อ
จักหน่อยก็มา
อ๋อ อันนี้ลูกใครครับเนี่ย
ลูกเจ้า
อ๋อ มาเล่นด้วย แวะมาหาน้องฟ้าเลยซื้อ เห็นน้องฟ้าอยากได้
ซื้อข้าวซื้อของ น้องฟ้าอยากได้ไหมนี่นะ เนี่ยแม่
เขาเรียกอะไรนะ เตาไฟฟ้า ผม
หม้อกระทะไฟฟ้า
หม้อกระทะไฟฟ้า เป็นเตานึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องครัว แล้วก็ขนม
เจ้าจบได้พี่น้องเอ้ย
ใช่ เอามาให้นะครับ
นี่ดี
แล้วก็นี่ไก่ไก่ย่างห้าดาว
จริงใจ
อ่ะ
ขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อ
นี่เครื่องครัว <laughs> ดี อ่ะ นี่ไก่
แม่เพิ่นก็ดี เอาของ
นี่ขนมสำหรับน้องฟ้าเลย
อ่ะ ขนมนมเนยเนาะ
นี่เครื่อง
อันนี้ให้แม่นะ
แม่ ให้แม่
<laughs>
โดย
อันนี้น้องฟ้าหาก็มาแต่สวนเด้อ ก้นมันบ่ แม่น
เมื่อวานนี่ก็ไปก้นมัน โทรมานะ เพิ่นอยู่แต่หลังรถไถ พี่เห็นไหม
แม่น เห็นอยู่
จริงๆ นะ
น้องส่งคลิปมาแล้ว
ไม่ได้โกหกนะครับผม น้องขยันอีหลี
ขยัน
โอ้ ขนมนมเนยก็ดีเนาะ
เห็นบ่าวเดชบอกยี่ห้อนี้ดีก็เลยซื้อมา
เอาแกะให้เพิ่นเบิ่งเนาะฮะ พี่ก็แกะให้เนาะ
<laughs> น้องแกะเอง
เออ
นี่ โอเคไหม
ขยับมาอีกพี่
<laughs>
ขยับมาหา
ต้องถอดรองเท้า
ขยับมาหาน้องๆน้องฝนนั่งตรงนี้
โอ้ย โอ้ย
เออนั่งยาวเข้ามาไหม
แค่นี้เนี่ย เป็นหม้อมันเป็นหม้อนึ่งสองชั้นเนี่ย ใช่
กระทะเล็กๆน้อยๆเนาะพี่เนาะ
แม่น
ไม่ใหญ่โตแต่สำคัญนะคนไม่มีมันสำคัญนะ
น้องเขาอยากได้แบบนี้เขาส่งรูปไปแล้วก็ซื้อให้
ครับ บ่ได้แพงพี่น้องเอ้ยแต่มันสำคัญคนบ่มีมันสำคัญได้พี่น้องเอ้ยเงิน100 บาทก็มีบุญคุณได้ ขอบอกขอบใจเพิ่นละบ่อีกเทื่อนึงนะ
ขอบใจเด้อ
โอ้แล้วจะก้มกราบเลยนะ
ใหญ่เด้อลูกเด้อ
อีแม่เพิ่นก็อีแม่นี่ก็จบบ่าวเดชมาเลยแล้วนึ่งข้าวให้กิน มาเท่าใดก็ดี
นี่น้องฝนบอกว่าน้องฟ้าชอบ
ชอบโดโซ
ลองเลือกดูนะมีขนม
น้องฟ้า เอาแกะแจกเล็กน้อยนะ ให้น้องฟ้านี่แจกเนี่ย ไปละ ฮะ เนี่ยพี่สุรินทร์เป็นไงบ้างอบอุ่นไหมพี่
อบอุ่นมีความสุข
เนาะเห็นคนที่เรารักมีความสุขก็
แมน
มีความสุขรักคือการให้พี่น้อง
รักเด็กด้วย
อันนี้นี่ แจกลูกแจกหลานกันให้แม่เฒ่านั่นแม่เฒ่าเพิ่นได้นะ หวัดดีหรือยัง
หวัดดีครับ
แม่ของไผ
อ๋อ
แม่ลาวได้นี่นะแม่เฒ่าคิงๆได้เจ้าต้อง
อายุเท่าไหร่ครับแม่เท่าไหร่70แม่
เจ้าต้องทำความเคารพเราได้
อายุเท่าไหร่
50 60 แล้ว
ยังไม่แก่เท่าไหร่เลย
เจ้ามานั่งเฮียงผูกปะดิ
ไม่แก่เท่าไหร่
นั่งนี่ก็ได้ไหมครับ
แม่เฒ่าใหญ่แหละนั่นนะ มาฮักแพงหลานสาวเพิ่นอันนี้นะ
แม่เฒ่าห่วงรักหลานไหม
ลูกสาว
รู้
หูหนวกได้
อ๋อหูหนวกอ๋อต้องเสียงดัง
แม่
บ่ปานเลย
บ่ได้ปานเลยพอได้ยินอยู่เนาะ
แกดูดิมีอะไรน่ะ พี่เลือกมาให้อ่ะ แค่นี้ขนมเห็นว่าโดโซ มีเลเนี่ยชอบกินเปล่านู้นนะพี่ชอบ
พี่สุรินทร์ถามหน่อยทำไมเปลี่ยนมาทางน้องฟ้าแล้วมันต้องมีคนพูดเอ้าพี่บอกหน่อยเอา
ก็น้องฟ้าเขา
วันนั้นผมพามาเนาะ
ใช่
แล้วก็ให้เบอร์กัน
แมนได้
มันคุยกันถูกคอ
ใช่ใช่น้องเขาไม่รังเกียจ
ใช่ไหม เขาไม่รังเกียจ
เรา
เขาตอบรับเรา
ใช่ผมก็เลย
แล้วน้องทิพย์ทิ้งไปไหน
น้องทิพย์ก็ไม่ได้ตอบรับ
โอ้ให้เข้าใจกันเด้อเดี๋ยวจะว่าพี่เขาเจ้าชู้นะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เขาไม่ได้เจ้าชู้
เป็นพี่เป็นน้อง
ครับน้องทิพย์ก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แมน
คือเขาไม่ตอบรับเรา
ใช่ครับ
พี่น้องคือเพื่อนปฏิเสธ น้องทิพย์ปฏิเสธพี่เขานะครับผม แต่น้องฟ้านะครับโทรติดต่อกันไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม เออโอ้
จริง น้องฟ้าเขา
เอาหอมแก้มกันซะก่อน
โอ้ ไม่เอา ไม่เอา
<laughs> มันสิไวโพดพี่น้องเอ้ย เเอาได้หมั้นได้หมายกันซะก่อนเนาะ อาจสิมีข่าวดีในมื้ออื่นนี่นะครับผม พี่เขาจริงใจนะ ก็คุยกับแม่ก่อนวันนี้เนาะ
แม่น
พี่เขาจริงใจก็อยากให้หมั้นหมายไว้ก่อนเนาะอีแม่เนาะ ເຮົາຈັ່ງຄຸຍຖ້າອີພໍ່ເນາະ ອີແມ່ເນາະ.
แม่น
ໂດຍ.
ຄະແນນມັກແພງລູກເນາະເຮົາເນາະ.
แม่มัก
บ่าวเดชรับประกันเลยเนี่ยนะครับ พี่สุรินทร์ ผมเห็นรถเรือลาว เห็นบ้านช่องเขาแล้ว โทรหากันนะครับผม
วันนี้บ่าวเดชผมขับรถมา 700 กว่าโล
แกขยันนะ ขับรถมาจอดบ้านผมน่ะ 700 กิโลครับผม จากกรุงเทพนะครับผม มานครพนม
นั่งเครื่องแป๊บเดียว แต่เมื่อคืน 9 ชั่วโมง
ไม่
เกือบ 10
มันมีคนบอกว่าพี่เขาขี้โม้ พี่ก็เลยขับรถขับเรือขับลามาให้ดู พี่เขามีจริงๆ ครับผม พี่น้อง
มีอาชีพ มีรายได้ คันรถคันนี้เป็นตัวทำเงิน
กิน
Booking.com ช่วยให้การวางแผนทริปเป็นเรื่องง่าย แม้ว่ากลุ่มเพื่อนของคุณจะมีสไตล์การเดินทาง
ไว้
อันนี้น้องฝนเลือกมา ผมไม่รู้จักยี่ห้อ
อันนี้อ้ายกินก็เลยอ้ายซื้อมาไว้ เพื่อมาแต่งอยู่แต่งกินอยู่พี้
แต่ว่าชูรส เห็นว่าประเทศไทยอายิโนะโมะโต๊ะมันยี่ห้อนี้ดี
แม่น
แน่
อันนี้อ้ายเพิ่นซื้อให้ อันนี้น้องชอบ
น้องฝนเป็นคนเลือก ว่าพี่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร
กินอยู่บ่อายิโนะโมะโต๊ะ เขาแฮ่งกินแหละ แม่นหยังก็กินเขาฮะ
ກິນເໝິດ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ
ซื้อ
ต่อไปก็เดี๋ยว
มีอยู่แหละ แต่ขายมันก่อน ขายมันเนาะ ไปไตบาปลาวอยู่หลังรถไถมันน่ะนะ โทรไปแล้ว โอ้ หน้าดำบ่ได้ดินะ ที่จริงแล้วคนขาวเด้
ใช่
ที่เอาไปอยู่ด้วยก็อย่าให้ทุกข์เลยเด้อ
โอ้ ไม่
ฮะ
ไม่ให้ทุกข์ ให้สบาย
นี่บอกแม่เขาเนี่ยตอนนี้ เอา
ใช่ ก็กะว่าจะให้ลูกสาว
จะเอาไปหน้าที่แบบไหน เอาถามหน่อย
แค่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ แค่
ไม่ใช่ขี้โม้เหมือนเขาพูดเหรอ
ไม่ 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 เพราะงานที่ผมทำมีรายได้เพียงพออยู่แล้ว แล้วเราก็แบบเขาก็ทำได้
ไม่ ก็ต้องให้หาเวียกให้เขาทำนะ อย่าให้เขาเป็นนิสัยแบบ
อ๋อ แล้วแต่เขาอยากจะทำอะไร แต่เขาก็แค่เนี้ย
ต้องหางานให้ทำด้วย
เตรียมอาหาร หรือว่าทำกับข้าว
ถ้าได้เป็นลูกเป็นเมียแล้ว
หรือว่าซักผ้ารีดผ้าก็พอ ถ้าวันไหนอยากกินนอกบ้านเราก็พาไปกิน
อาชีพแม่บ้าน
ก็แล้วแต่ ก็คือเพื่อให้อย่าเป็นแค่เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก ดูแลกัน เป็นแม่ศรีเรือนอะไรเงี้ย แม่ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องไปขุดมัน ไม่ต้องไปเหนื่อยลำบาก
ได้ เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ เขาจะกินไอ้สุกี้
กินได้เลย เดี๋ยวพาไปกินได้เลย ได้ ก็มาเผื่อแม่เผื่อใครด้วยก็ได้
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยเนาะ
ใช่ อันนี้กินได้เลยเนี่ย แกะกินได้เลย
เอา ใส่จาน แกะเบิ่งดู อ้ายเพิ่นซื้อมาให้นะ
เห็นเปล่า
อันนี้เรียกว่าอะไร
ไก่ย่างห้าดาว
เคยกินบ่ เคยกินบ่
เดี๋ยวพาไปกิน MK เลยนะ MK
ไก่อยู่บ้าน
ไก่พันธุ์ <laughs> มันซื่อ เด็กซื่อ
ไอ้นี่เขาก็มีอยู่ แต่ว่าเราต้องไปติดต่อไง ติดต่อให้ได้ เพราะผมเป็นคนไทยมา เราก็จะช่วยประสานงานให้ว่ารับคนงานไหม เราทำได้ไหม เราจะทำงานอะไร ส่วนมากก็
อาจจะหาได้
ใช่ คนงานต่าง คือภาษาไทยเขาเรียกว่าคนงานต่างด้าว คือคนต่างประเทศเนี่ย ก็ไปทำงานรับจ้างทั่วไป ก็จะแล้วแต่ว่าทำงานอะไร ส่วนมากก็จะอยู่ตามพวกตลาดสด ร้านพ่อค้าแม่ค้า ร้านอาหารอะไรเงี้ย แล้วแต่ มันก็ต้องมีพวกมีอะไรไป อันนี้ถ้าเกิดจะนั่นน่ะ เดี๋ยวผมดูช่องทางให้ แล้วไปติดต่อให้ แล้วเพราะที่นู่น เพราะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลือกที่ดีให้ ไม่ต้องพาไปต้มพาไปหลอกไง ใช่ ถ้าอยากทำนะ
ใครแรงงานก็ได้แรงงานเต็มที่
ใช่ คือเอาง่ายๆ จริงๆ เขาไปทำเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำเมืองไทยเนี่ยสูงนะ แต่งานอย่างงานร้านอาหารเนี่ย ผมเคยถามแล้วนะ อย่างค่าแรงเนี่ยเขาจ่ายวันละ 300 ไม่รวมทิปนะ กินอยู่กับเขาอะ คือง่ายๆ เดือนหนึ่งเขาเหลือแน่ๆ แล้ว 9,000 บาท มันก็ตีมาเมืองลาวก็หลายล้านอยู่นะ ใช่ไหม 9,000 บาทนี่ก็หลายล้านอยู่ เป็นหมื่น แล้วแต่มีประสบการณ์
งานก็ไม่ได้หนักเหมือนอยู่ลาว
ใช่ มันไม่ได้งานใช้แรงงานหนักเหมือนกว่า
400-500 บาทก็จริง
เพราะว่า ตอนเนี้ยคือ
งานหนักงานแบก
ค่าแรงขั้นต่ำที่ประเทศไทยเนี่ย 350 ตอนนี้เขาจะเพิ่มเป็น 400 แล้ว
ไปอยู่หั่น ไปอยู่ได้
ใช่ 400 ต่อบาทก็ถือว่าสูงนะ
แม่อ้วนได้ไหมเนี่ย
โอ้ ผมไม่อ้วนแล้วล่ะ
ไม่
ไอเนี้ยทำได้
แกเวียกหนักได้ ทำงานหนักได้
อ๋อ ก็นี่ไง เดี๋ยวในอนาคตก็เดี๋ยวอาจจะให้เงินแม่มาซื้อวัวสักสามแม่สี่แม่อย่างเงี้ย แม่ก็จะมีอาชีพ มีกิจการไง
ເອົາແບ້ເອົາ ງົວຊິບໍ່ເອົາລະ.
ไม่เอาก็ไม่เอา ถ้าเราไม่
อันนี้คนเลี้ยงงัวก็ดีข้างหลัง
ຊິລ້ຽງແບ້ເອົາແມ່ ຄັນມີເງິນ.
ใช่ ก็ดี มันก็มีอาชีพไง
ລົງຢາງຫັ້ນ ຄັນມີລູກມີເງິນລົງຢາງໃນດິນແມ່ກໍຫຼາຍຢູ່.
เออ ก็แล้วแต่ว่าก็
ເຮັກຕາປາຍພຸ້ນ
ก็จะคุยกันไปไงว่าแม่ว่าจะทำอะไรที่ว่าแม่ถนัดแล้วก็ทำได้
แนะแนวให้
ถูก เพราะว่าอย่างผมก็จะได้ส่งเงินมาด้วย ซัพพอร์ตเท่าที่นั่นได้ไง ใช่ไหม คือผมได้ พูดแต่ได้ลูกแม่ไป ผมไม่ได้ว่าทิ้งแม่นะ ก็เหมือนแม่ผมว่าผมโตคนเดียวแล้ว เพราะแม่ผมเสียหมดแล้ว ผมก็ไม่ทิ้งไง แล้วส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือน ไม่ลำบาก แล้วส่วนจะไปเวียกไทยอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดูให้ว่าจะทำอะไร ใช่ไหม แต่ผมยังไม่รู้ไง เพราะผมก็ <laughs> ใช่ไหม ก็ต้องไปซอกหาให้ว่าเขามีที่ไหนยังไง จะทำอะไรได้ไหม ก็เดี๋ยวไปดู ประเทศไทยถ้าไปถูกต้องก็คือไปให้ไปถูกต้องไง ถูกต้องตามกฎหมาย การทำงาน ใช่
นั่งไปนั่งพัดให้เราเลย
ຫວີ ຫວີໃຫ້ໄໝ?
ເຮົາກໍບໍ່ມີແຮງ ກໍຈ່ອຍ
ร้อน ผมก็ <laughs> แม่ปลูกยางด้วยเหรอ
ບໍ່ທັນມີເງິນປູກເລີຍບໍ່ ມີແຕ່ດິນ.
อ๋อ มีดินอยู่แล้ว
มี ຢາງບໍ່ມີ.
อ๋อ ลงยาง ลงยางนี่มันกี่ปีนะ 5 ปีป่ะ 7 ปีป่ะ
ວ່ານະ ເຂົາສວນມັນ ເຂົາວ່າງົວ
2.5 ไร่
เฮกตาร์หนึ่ง 2.5 วันนั้นที่ดู
ใช่ ที่เปิดในแมป
แต่บางที่ทำไมพูดว่า 6 ไร่ล่ะ
ไม่ใช่ แต่มันพูดต้องดูในค่าอัตรา เทียบอัตราส่วนจากนี่นะ จาก Google เลย ถูกแล้วล่ะ 2.5 2.5 ไร่ แม่มีกี่เอเคอร์ มีกี่เอเคอร์ ประมาณ
ມາແຕ່ ໂອ້ໂຫ
1 เอเคอร์
ຮະ?
ເອເຄີປາຍບໍ່?
ອັນດິນຮະ?
เออ ที่ดินอะ
ເຮົາລະຮ້ອງ 6 ໄຮ່ລະເຮັກຕາໜຶ່ງໄດ້ ແຕ່ເຮົາຮ້ອງ.
อ๋อ ถ้า 6 ไร่ก็ประมาณ 2 เฮกตาร์ ประมาณนั้นเดี๋ยว
เขาบอก
2 เฮกตาร์กว่า เพราะเฮกตาร์หนึ่งประมาณ 2 ไร่ครึ่ง
ປະມານ 2 ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຮອດກໍຈະໜ້ອຍນີ້ລະ.
แล้วเขาจะเรียก แล้วแต่เขาจะเรียก
ถ้าที่ลาวเขาจะเรียกเฮกเตอร์ ก็ที่ไทยเขาจะเรียกเป็นหน่วยเป็นไร่ 1 เฮกตาร์ เฮกเตอร์อะไรเนี่ยที่เขาเรียกเนี่ย ก็คือมัน 2.5 ไร่ ถ้ามี 6 ไร่ก็ประมาณเกือบๆ 3 เฮกเตอร์ 2 เฮกเตอร์ ก็เยอะอยู่นะ ปลูกได้หลายร้อยต้นอยู่นะ ยางเนี่ย
ไร่หนึ่งจะปลูกได้ 85 ต้น ที่พี่คนใต้คนนั้นเขาพูด
มันจะมีอัตราสัดส่วนอยู่
70 ถึง 85
ตีว่า 70
แล้วแต่ว่าจะเอา
70 ถ้า 6 ไร่ก็ 300 กว่าต้น
มันจะมี 6 คูณ 3 กับ 7 คูณ 3 เออ สองอย่าง
เพราะว่ามันจะมี มันใช่ มันจะมีอัตราส่วนอยู่
ນີ້ແມ່ນະ ມີ
อ๋อ ถ้ามีที่ก็ดี ร้อนไหม
<laughs>
หวีให้ผู้บ่าวเนี่ย
ไม่เป็นไร <laughs> ผมเกิดน้องสวย
สวยไหม
สวย ตอนแรกเรามองดูเขาเป็นเด็ก ก็เลยไม่ได้มองลึกๆ ไง จริงๆ เรามองไปน้องเขาสวย เขาสวยมากนะ
แต่ผมว่าไม่สวยเหมือนลิง
สวย พาไปชุบตัวเองให้สวย ให้อ้วนขึ้น กินขึ้น มีเสื้อผ้าสวยๆ มีเครื่องประดับงามๆ
ถามน้องเขา
ถามอะไร
เออ
ไม่รู้จะถามอะไรเลย
ถามออกสื่อเลยว่า รับพี่ ชอบพี่จริงๆ ไหม ออกสื่อเนี่ย
หนูชอบพี่จริงๆ ใช่ไหม
ชอบตรงไหน
จริง
ชอบตรงไหน ชอบตรงไหน
เออ ชอบตรงไหนพี่ก็ไม่รู้
ชอบ
ดูดีหรือว่ายังไง
นิสัยดี
เออ เอา เขาพูดเองนะเนี่ย
อือฮึ แล้วก็
เอายังไงบ้าง เอาคิดเอง เอา
อะไรอีก แค่เนี้ย
ใจดีบอก
นิสัยดี
นิสัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ไม่รังเกียจใช่ไหม ไม่รังเกียจคน
ไม่
อ๋อ
ไม่รังเกียจหรอก
ก็ดี ถือว่าเป็นบุญผมนะ มีแฟนงาม
น้องก็เป็นบุญเหมือนกัน ได้แฟนคนใจดี นิสัยดี
ใช่ พี่เป็นคนใจดี
เออ มันอยู่ที่ใจนี่นะ
ใช่ครับ จิตใจดี
ครับ หอมแก้มพี่เขาหน่อยสิ
<laughs> ไอ้นี่
แต่ก็จะว่าเนาะ เอามันหมั้นหมายกันก่อนเรื่องนั้นนะ
ใช่
เออ อาจจะมีข่าวดีในพรุ่งนี้
พาไปเลี้ยง ได้สบาย ไปนะ
ไป
อยู่ไปอยู่มาแล้วนะ
เออ
มาก็มา มาทุกเดือนเลย
ถ้าทางโน้น
นั่งเครื่องมา
ก็อยู่ทางโน้นแหละ
ใช่ ก็อยู่ตรงนู้น ก็เดี๋ยวก็ว่ากัน
ລົດກໍຄັນເຮົາເຮັດອັນໃບຂອງເຈົ້ານັ້ນກໍມາໄດ້ ໄດ້ຜວຍສວນນີ້ມາໄດ້ເດ້
นั่งเครื่องมาลงนี่
ແບບເຮັດອັນບັດຜ່ານລາວນະ.
นี่อย่างบัตรผ่านลาว
ອັນນັ້ນນະ.
หนูมีพาสปอร์ตแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ผ่านแดน
เออ ผ่ານແດນ
มา ก็เดี๋ยวมาทุกเดือนไง เดือนละครั้งไง มาต่อพาสปอร์ต ถือโอกาสมาเยี่ยมแม่ด้วย เพราะพาสปอร์ตมันจะมีประเทศไทย 30 หรือ อ๋อ มันขยายเป็น 60 วันแล้ว
ໂອ້ ກໍມາໄດ້ບໍ່ເດ້ ເຈົ້າກໍມາບໍ່ໄດ້ລົດເຈົ້າ.
ก็เดี๋ยว ใช่ รถผมมาไม่ได้
ก็ต้องให้ผมมาอยู่ดี
ใช่ เดี๋ยวก็มาพร้อมกัน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวนัดกับเขา เพราะเขาก็มาเรื่อยๆ
ผมก็ต้องดูแล
เดี๋ยวก็ช่วยค่าน้ำมันเขามา จ้างมาได้ไม่เป็นไร ทุกวันนี้เดี๋ยวจ้างเขามา มานี่ก็จ้างมา
เป็นพ่อล่ามอยู่แล้วผมน่ะ เออ
เออ
พ่อล่ามอยู่แล้ว
ผมก็ดีใจนะ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อ
จนพุ้นแหละ จนได้ลูกได้เต้าพุ้นแหละ
บาเดเขาบอกว่ากลัวผมจะพาไปหลอก ไม่หรอก ตอนนี้ผมก็ แม่ ผมอยู่เมืองไทยเนี่ย เขาก็รู้จักผมไปหมดแล้ว
ถ้าหลอกลวงผมตามนะเนี่ย
ผมจะไม่หลอก
ประชาชนไว้เลย
ผมไปตอนนี้ผมก็โดนแซวแล้ว ดังไปได้นู่นแล้ว
ขายไม่ได้นะ
ไม่
ผมตามนะ
ไม่ ไม่
ผมเนาะแม่เนาะ
ผมเป็นคนดี แม่ ไม่
น้องเขายังใส่ซื่ออยู่ มันไม่เคยไปไหน นี่ไปก็ไปบ้านบ่าวเดช
เดี๋ยวพาให้ชีวิตเขาดีขึ้น แล้วจะลงถ่ายวิดีโอมาให้เขาลงคลิปเรื่อยๆ ว่า
แต่ตอนเนี้ย
น้องเขาสวยขึ้น ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น
หวั่นไหวมากเลยตอนนี้
ไปจูดตอนนี้เขาก็ได้
เดี๋ยวไปเลือกจูดสิเนาะแม่เนาะ
หมอดแม่สิไป
ไปมอดก่อนไป
ควันก็เจ้า
เอ้า ควัน
เอาน้ำมาหมดไอ้
ผมบ่แม่นยุงเด้
อันนี้เป็นใคร คนนี้เป็นใคร
อ้าย
อ้าย
พี่ชาย แม่น
พี่คนโต
ลูกชายกกแหละนี่
อ๋อ เพิ่งเคยเห็น อ๋อ
มีลูกกี่คนแม่บอกหน่อย
อ๋อ จะเห็นคนเล็กบ่อย กับคนที่คนกลาง
มีลูก แม่มีลูกสี่คน
สี่คน
แม่น ผู้ชายสาม หญิงหนึ่ง เป็นลูกสาวหล้า
แล้วพี่ชายคนเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้มี
บ่ทันได้เมีย
แล้วพี่ล่ะ บอกแนะนำให้ครอบครัวน้องเขาหน่อย
มีหกคน
ฮะ
หกคน ตอนนี้เหลือสามคน เสียไปแล้ว ใช่
บ้านพี่เขากี่คน ตอนนี้อยู่ที่ไหน
จะอยู่ที่บ้านเกิด มีผมอยู่กรุงเทพคนเดียว
ที่กรุงเทพ
ใช่ครับ อยู่กรุงเทพคนเดียว ทุกคนก็อยู่ มีครอบครัวหมดแล้ว
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านเกิดอยู่อ่างทอง
อ่างทอง คนอ่างทอง
ก็มาเรียนมหาลัย จบก็ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวที่นี่ อยู่เมืองหลวง
ทางไทยเขาเรียกว่าฉายาขุนช้าง
<laughs>
ขุนช้าง
ขุนช้าง กับขุนแผน ขุนช้างนี่จะได้ใจนางวันทอง
ใช่
เงินเยอะ
<laughs> ใจดี เป็นคนจิตใจดี ใช่ น้องฟ้ามองออก
จิตใจดี
นี่ลูกชายหล้าคนนี้ค่ะ
ใช่ ใช่
ยังคนหนึ่งอีก
อีกคนหนึ่งเห็นอยู่
มีหางานทำเลย
อีกคนเห็นอยู่นั้นที่กำลังไป มันไปเฮ็ดเวียกอะไร
บ่ได้เฮ็ดเวียก
อีกคนหนึ่งจำได้ อันนี้แล้วลูกใครอ่ะ เด็กๆ นี่ลูกใครครับ
ลูกน้องสาว
อ๋อ น้องสาวนี่
สาวแม่
มอดไฟไว้ซะบ่าวเอ้ย แล้วก็ยังจูดไปเลยหรอก ขุดขี้ดินถมอะ
เออ
ถมฝังกลบก็ได้
เจ้าน่ะก็มา พ่อเพิ่นมาโซ่พุ่นน่ะ
พ่อมา
แล้วพ่อเขาโอเคเปล่า
ไปพันโฮ
ไม่ พ่อเขาจะยกลูกสาวให้เปล่า ถ้าแม่
มันขึ้นอยู่กับลูกสาว
เหรอ
ถาม
ไม่ได้ขึ้นกับพ่อแม่หรอก
ใช่ไหม
คนอยู่ด้วยกันนะลูก
ก็ได้มาเลี้ยงดูแม่
บ่ให้ทิ้มพ่อแม่นะ
ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้ง
พ่อแม่ก็ทุกข์จน
เข้าใจ
ไปหาแบกกระสอบมันโน่น พ่อเขาน่ะ
ใช่
ถามผมนี่
เจ็บเส้นนั่นนะ เจ็บเส้น
เจ็บเส้นเจ็บเอ็นต้องเจ็บแหละแม่เอ้ย
งานใช้แรงงานเราเข้าใจอยู่
ใช้แรงงาน เดี๋ยวก็ไปใช้ลูกเจ้าเองแหละ
ใช่
ต้องหางานดีๆ ทำเด้อ อันนี้เราเป็นแต่กรรมกร
เขาจะทำอะไรก็คือนั่นแหละ แล้วแต่เขา
ผมอยากให้ครอบครัวเขาสบาย
อือฮึ
ได้คนที่พึ่งพาได้จริงๆ
แม่น ก็ดีแล้ว บ่าวเด่นเขาก็ช่วยดูให้
เออ ช่วยดูให้อยู่
อยู่คนเดียวเนาะ อันลูกเนาะ
ใช่ครับ อยู่คนเดียว ลูกชายก็อยู่กับยายเขา
พ่อแม่ละบ่มีเนาะ
เสียหมดแล้วครับ ผมก็เป็นลูกหล้า ลูกเล็กเขาเรียกว่าอะไร ลูกหล้าปะ ลูกหล้า
ลูกหล้าเหมือนกัน ใช่ ได้กับลูกหล้าเนี่ย ถ้าจะเอากันจริง
ๆ แต่ไม่ได้เป็นคน <laughs> เป็นคนลูกหล้า ใช่ครับ
อายุจักปีแล้วลูก
เยอะแล้วแม่ ถ้าเท่า น่าจะถ้าเท่ากับแม่นะ <laughs>
40 ปลายปี
นั่นแหละ <laughs> ผมจะแก้ว่าแม่นั่นแหละ
<laughs>
ก็ถึงที่บอกว่า จริงๆ ก็เลยแบบ ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อไงว่าน้องเขาบอกเขาชอบจริง เออ ให้มาขออะไร ผมก็เลยแบบ แล้วผมมองดู
ก็แม่เขาอายุน้อยกว่าผมเนี่ยมั้งเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ก็ผมก็ยังหนุ่มไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะแม่เนาะ
ผมก็เลยคิดว่า ผมก็รู้สึกแบบ ไม่ ผมก็ คือตอนแรกผมรู้น้องอะเขางามอยู่แล้ว เขาสวยอยู่แล้ว แต่เราเห็นว่าเขาอายุยังน้อย เราก็มองเป็นน้องเป็นเด็กไง ไม่ได้คิดอะไร แต่น้องเขาบอกเขามัก เออ เราก็ เออ โอเค
ท่านผู้ชมก็บอกว่าสวยนะ
ใช่ ใช่ จริงๆ น้องเขาสวยอยู่
บอกว่าสวย
ก็อย่างที่พี่บอก คือมันคือผู้ใหญ่อะ เข้าใจไหมแม่ เรามองเห็นว่าเขาเด็กไง เราก็คิดว่า เออ เขาก็ยังเด็กอยู่
สวย ก็ยังมี เขาเปิดใจตั้งนานแล้ว ยังไม่มีคนมาเลยเนี่ย
แม่น
เปิดใจตั้งนานแล้วเนาะฟ้า
แม่นบ่
แม่น
เออ
จริงอะ
อยู่ในห้อง
มันไม่มีผู้บ่าวหรือเปล่าในนี้
เขาโกหกเนาะฟ้า
<laughs> แต่เพื่อนผู้บ่าว เพื่อนอ้ายไม่มีบ้างเลย
มี แต่ว่าเป็นหมู่กัน
ไม่ชอบ ไม่ชอบ <laughs> ดูเบะหน้าจริงใจมากเลย ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ถ้าเขาไม่ชอบมันจะหันหลังให้นะคนเนี้ย
<laughs>
จริง คนตรงนะเนี่ย เออ
แต่เขางาม
เขาก็ชวนไปเฮ็ดเวียกก็มันบ่ไป
วันนั้นมีเงิน 1,000 อีตานั้นมันยังไม่มาเลย แม่ถามดูดิ
เหรอ
เออ เขาจะเอาเงินให้มาคุยมันยังไม่มาเลย
เขากระตังติ
เออ
มันจะเป็นลูกเขยแม่สิบ่ได้กระตังนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
ถือเป็นบุญผม ได้น้องอะ น้องเขางาม
มันคนจะคู่กัน มันก็จะคู่กันตรงนั้นแหละ
ใช่
พี่ชอบจริงหรือเปล่า หรือว่ายังไง
โอ้โห อย่างนี้หาที่ไหนได้ ไม่มีแล้ว เกิดใหม่อีกชาติหนึ่ง
เออ เห็นไหม
ไม่ชอบ ไม่ชอบแบบนี้จะไปเอาที่ไหน หาได้สวยสาวขนาดนี้
มันรับได้บ่ คนอายุแบบนี้
ใช่ หนูรับได้บ่
ฟ้ารับได้บ่ อายุ 48 บ่
เออ จะ 50 แล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่
เออ
ยังแข็งแรงอยู่ แค่อ้วนเฉยๆ กินเยอะ
เออ
ไม่ กินเยอะไง เดี๋ยวต้องไปดูแลตัวเองแล้ว กินเยอะไง
แก่กว่าพี่ 2 ปีเองเนี่ย
ฮะ
กินเก่งว่ะ
เออ ไม่ อยู่ด้วยกันได้ เดี๋ยวก็จะพาให้อ้วนขึ้น
48
ผมซื้อไอ้นี่มาให้แล้วนะ ผมซื้อรอให้เขาแล้วนะ มันมีวิตามินที่รุ่นน้องที่ทำงานเขากินอยู่
ยาบำรุง
เออ ยาบำรุง กินแล้วทำให้กินข้าวได้แล้วอ้วน แต่ผมซื้อมาแล้ว สั่งมาให้เขา ของมาแล้วอยู่ที่บ้าน
พี่อยากลดใช่ไหม อยากลดผอมลงใช่ไหม
ผมต้องออกกำลังกาย
ก็ให้น้องฟ้ากินพี่
ไม่ใช่
<laughs> น้องฟ้าก็อ้วนขึ้น พี่ก็ผอมลง
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าอ้วนขึ้นสวยขึ้น แม่จะตกใจเลย ไม่ใช่ลูกสาวแม่แล้ว
โอ้ เพิร์ดพิงค์เลย เป็นนางเอกเลยแบบนี้นะ ของจริงเลย นางเอกในชีวิตจริง
น้องเขาสวยอยู่แล้ว เขาไปแต่งตัวทาครีมให้สวยขาว
ซื้อครีมยี่ห้อหน่อย
ใช่
อันนี้ ไม่ได้พูดในดูถูกใครหรอกแต่ดูแล้วมันที่หลังตู้มันไม่เหมาะ
ใช่ ไม่ คือเราเข้าใจอยู่เนาะ เขาไม่มีเงิน ผู้หญิง
ที่นงที่นอนผมก็อยากให้เปลี่ยนให้ใหม่
ไป
ไป
ไม่ได้ว่านะนี่นะ ครั้งก่อน
ไปกินเหรอ
ไปนี่หิน
เดี๋ยวพาน้องไปซื้อของกินปะ
ไปทำอะไร
ไป
เขาอยากกิน
ไปซื้อเครื่องแต่งหน้า
อือฮึ ไปดิ
ไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดกินอยู่เฮือน
อือฮึ ได้ ไป
ไป
ซื้อมากินที่นี่ อยากกินอะไร อ้ายอยากกินอะไร
เอาขึ้นไปกิน
สั่งเลย จะได้ไปซื้อมาทีเดียว
อยากกินกุ้ง
ไป
ไปเลือกเอาไป
ไป ถ่ายวิดีโอมาให้แม่ดู จะได้สบายใจ
เราจะพากันไปซื้ออันแต่งอยู่แต่งกินนะครับผม
ใช่
แต่งอยู่แต่งกินตอนแลงนี้เนาะ
สิพาไปเบิ่งเฮือนลูกเขยอยู่
ไป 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 ไป
ไป
เปิดรถให้เราในลาดทางหน้า
อือฮึ
โอ้ โชคดีแล้ว ได้เมียผู้สาวส่ำน้อยเจ้า
โอ้ โชคดีมากเลย
ถ้าเขาตกลงนะ
ตกลงไหม
นี่แหละเป็นข่าวดีเลย
<laughs> ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
พยักหน้าหรือว่าส่ายหน้า พยักหน้าหรือส่ายหน้า บ่เข้าใจ
<laughs>
ไป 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 เดี๋ยวเราจะไปซื้อของอยู่ของกินนะครับผม อัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้น้องฟ้านะครับผม กับบ่าวเดชนครพนมนะครับผม ว่าผู้บ่าวฝั่งไทยเพิ่นจะจริงใจส่ำใดเนาะ
นั่งได้ไหม